คนเกิดวันอังคารได้ไพ่หนึ่งถ้วยเจ็ดเหรียญเจ็ดถ้วย ราชินีดาบ คิงดาบ ต้องบอกว่าคนวันอังคารใจสู้มีความอุตสาหะทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการใช้ชีวิตดำรงชีวิต ช่วงนี้เข้มแข็งปกป้องทุกคนคนในบ้านคนในครอบครัวลูกน้องบริวารจะเป็นที่รักเพราะอะไรใจดี หาเงินหางานหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอิทธิพลของคิงดาบราชินีดาบหมายถึงความมุ่งมั่นความเพียรพยายามและความอุตสาหะ การงานในสิ่งที่ตั้งใจหรือโปรเจกต์โครงการความฝัน สิ่งที่คนวันอังคารคิดจะได้ดี จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสนอแนะในธุรกิจในการงานที่คนวันอังคารทำนะครับ ช่วงนี้ครับการเดินทางยังมีดวงของความอุตสาหะวิริยะ เพราะฉะนั้นใกล้ไกลก็จะชีพจรลงเท้า แต่เดินทางไปไหนประสบความสำเร็จเพราะความมุมานะใจถึงและมีความกล้าหาญจะเป็นมิตรกับทุกคน เพราะว่าเป็นคนแฟร์ทุกอย่างจะไปไหนใช้ใจ คำนวณการเงินการทองละเอียด แต่ก็เป็นคนที่เสียสละ ซื้ออาหารขนมนมเนยหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมเดินทางกับคนวันอังคารจะมีความรู้สึกว่าคนวันอังคารแฟร์ทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือเกื้อกูล การใช้จ่ายในช่วงนี้คำนวณการเงินการทองตลอดเจ็ดเหรียญรายรับรายจ่ายการบริหารรอบคอบเป็นพิเศษแต่น้ำใจนี่เรียกว่ามีน้ำใจใจใหญ่ใจกว้างใจถึงอาหารขนมนมเนยของติดไม้ติดมือนะครับ เพราะฉะนั้นความสุขของคนวันอังคารก็ยังเป็นผู้ให้นะครับในเรื่องของโชคลาภครับตีความฝันให้แม่นๆเมื่อไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายหรือฝันอะไรนะครับให้ตีความฝันให้แม่นๆจะมีโชคมีลาภจากความฝันได้ครับในเรื่องของความรักครับความสุขใจการปกป้องครอบครัวพยายามจะทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขลูกหลานบริวารนะครับคนรักเรียกว่าใครรักคนวันอังคารต้องรักแบบหมดหัวใจเพราะคนวันอังคารเนี่ยรักทุกๆคนที่เรามีความสุขให้กับทุกคนลูกหลานบริวารจึงกินดีอยู่ดีมีความอุดมสมบูรณ์อาหารของกินสิ่งต่างๆตู้เย็นตู้กับข้าวเนี่ยไม่ขาดเลยนะครับเรียกว่าถ้าพร่องตรงไหนคนวันอังคารจะเติมให้กับคนรักคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นลูกหลานบริวารจึงสนุกสนานเฮฮาและได้อภิชาติบุตรคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้เป็นตัวแทนสิ่งที่ดีของครอบครัวคนโสดครับจะพบรักกับผู้ใหญ่นะครับผิวค้ำสักนิดหนึ่งเนาะช่วงนี้คิงดาบราชิดาบเป็นไพ่บุคคลขึ้นมาแสดงว่าจะถูกโฉลกกับคนตัวใหญ่แข็งแรงคนผิวค้ำนะครับเพราะฉะนั้นลองมองนะคู่รักของคุณตอนนี้จะเป็นนิสัยแบบนี้หน้าตาแบบนี้บุคลิกตามที่อาจารย์มงคลรอดที่ทำบอกแต่ความรักคือสุขสดใสหนึ่งถ้วยเป็นไพ่หัวใจต้อนรับวันวาเลนไทน์หรือว่าเดือนแห่งวาเลนไทน์ในช่วงที่จะถึงใน สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าคนโสดจะไม่เหงาแน่นอนจะมีคนเข้ามาในชีวิตเรื่องของสุขภาพครับคิงดาบราชิดาบเป็นไพ่แข็งแรงเป็นไพ่ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นคนวันอังคารนะครับจะมีความแข็งแรงและมีความนักสู้ ใครที่เจ็บป่วยจะดีวันดีคืนนะครับ เพราะว่าหมั่นออกกำลังกายหมั่นดูแล หรือบางคนเจ็บป่วยหนักก็เรียกว่ากายภาพบำบัด เพราะฉะนั้นก็จะให้ร่างกายฟื้นตัวแข็งแรงดีที่สุด เพราะฉะนั้นน้ำพักน้ำแรงการมีน้ำใจของคนวันอังคารมาอันดับหนึ่ง